เหตุผลที่มาสมัครเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีอุดมการณ์ตรงกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะเน้นทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและก็ประชาชน อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยผมเห็นท่านประยุทธ์เนี่ยต่อสู้กับพวกประชาธิปไตยปล้นชาติ ประชาธิปไตยจอมปลอม ซึ่งเป็นศัตรูของผม และผมก็ถือว่าศัตรูของศัตรูเนี่ยก็เป็นมิตร เดิมทีเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่กับท่านพลเอกประยุทธ์ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นนักรบอุดมการณ์ ใฝ่หาแต่ประชาธิปไตย สุดท้ายผมหาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้ ไม่เหลือเลย ที่มีอยู่ก็จอมปลอม แล้วก็ผสมพันธุ์กันจนหมดแล้ว สุดท้ายผมต้องตัดสินใจเลือกว่ามันไม่มีขั้วประชาธิปไตย ไม่มีขั้วที่เรียกว่าเผด็จการ แล้วก็บางคนก็เรียกว่าเป็นขั้วอนุรักษ์นิยม ก็แล้วแต่จะเรียก แต่สุดท้ายผมบอกว่าผมไม่สนใจขั้วไหน ผมสนใจอยู่ขั้วประชาชน แล้วก็บังเอิญมีพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ที่อยู่ในภาพของความมีเป็นอนุรักษ์นิยม แต่ชัดเจนที่สุดภาพนี้ก็คือว่ามีความจงรักภักดี แล้วก็ได้พยายามทำงานต่อสู้มาเพื่อประชาชน แปดปีที่ท่านพลเอกประยุทธ์สร้างรากฐานมา ผมอยากให้ท่านต่อยอดอีกแค่สองปี ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะว่าท่านประยุทธ์เนี่ยถึงแม้ยังไงก็ตามภาพลักษณ์ของท่าน ก็อาจจะมีไปคล้ายๆกับท่าน เราเรียกว่าป๋าเปรมก็ได้ เพราะลักษณะเดียวกันท่านก็ยังมีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดี โอกาสจะเป็นรัฐบุรุษก็มี และในสองปีที่เหลือท่านน่าจะทำอะไรได้เยอะ สุดท้ายผมมั่นใจว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์ทำงานครบสองปี ผลงานที่ปรากฏขึ้นและก็ความดีของท่าน ประชาชนทั้งประเทศจะแทรกซ้อนแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยอยู่ต่อ
ครับ
ผมยังมองไปถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้
ครับ
นะแต่ว่ายังไงก็ตามผลงานจะเป็นตัวพิสูจน์ ส่วนผมเองที่ข้ามห้วยมา แล้วก็มีใครพยายามโจมตีว่าจะได้กินกล้วยกินอะไรไหมผมพูดตรงนี้เลย ผมไม่ได้อะไรสักบาท แต่ผมยืนยันจะทำเพื่อประเทศชาติ ท่านมีสิทธิ์เข้าใจผมผิดได้ แต่ท่านไม่ไม่มีสิทธิ์พิพากษาและตัดสินผม ระยะเวลาระยะทางจะพิสูจน์มา การเวลาจะพิสูจน์ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ และผมจะทำให้ท่านเห็นว่านักรบพันดุคนนี้จะไม่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินผิดหวังอย่างเด็ดขาดครับ
ครับก่อนหน้านี้ในสภาบท